การงานอาชีพ
การประดิษฐ์ของใช้มีหลายอย่าง เป็นการนำวัสดุในท้องถิ่นมาประดิษฐ์ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดผลงานใหม่ๆ เช่น การประดิษฐ์พวงกุญแจ พวงกุญแจเป็นงานประดิษฐ์ของใช้อย่างหนึ่ง สามารถนำมาห้อยกุญแจต่างๆ ทั้งกุญแจบ้าน กุญแจรถ เพื่อป้องกันลูกกุญแจสูญหาย ซึ่งสามารถนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นมาประดิษฐ์ได้ มาดูกันว่าการประดิษฐ์พวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่า มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์พวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่า หนึ่ง เศษผ้า สอง เชือกจากผ้าหรือเชือกอื่นๆที่มีอยู่ สาม กระดาษเปล่า สี่ เข็ม ด้าย กรรไกร ห้า พวงกุญแจ หก กระดุมแบบมีก้าน เจ็ด ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด แปด เข็มหมุด มาดูขั้นตอนการประดิษฐ์กันนะคะ ให้วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสลงบนกระดาษให้มุมทั้งสี่ด้านมีลักษณะมน เพื่อนำมาเป็นแบบในการตัดผ้าที่จะทำกลีบดอกไม้ นำเศษผ้ามาตัดให้มีขนาดเท่ากับแบบกระดาษที่เราวาดไว้จำนวน สามถึงห้า ชิ้น ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนกลีบดอกไม้ที่เราต้องการ นำผ้าที่ตัดแล้วมาพับทบกัน ให้มีลักษณะคล้ายรูปสามเหลี่ยม แล้วจึงเนาให้รอบผ้า ยกเว้นด้านที่เป็นสันพับ รูดผ้าที่พับแล้วให้มีลักษณะเป็นกลีบดอกไม้ ทำเช่นเดิมให้ได้จำนวน สามถึงห้า กลีบ นำกลีบดอกไม้ที่รูดเป็นกลีบเรียบร้อยแล้ว มาเย็บติดกันให้เป็นวง แล้วนำกระดุมแบบมีก้าน มาติดเพื่อทำเป็นเกสรตรงกลาง ต่อมาทำกระดิ่งที่ห้อยดอกไม้ โดยตัดผ้าให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวนสองชิ้น แล้วพับครึ่งผ้า จากนั้นเนาผ้าตามยาว เมื่อเนาผ้าเสร็จ ให้พลิกผ้าให้ตะเข็บอยู่ด้านใน แล้วนำเชือกความยาวพอประมาณมาสอดไว้ด้านในของผ้า ให้อยู่กึ่งกลางผ้า เย็บผ้าด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วรูดผ้า จากนั้นพลิกผ้าด้านบนที่ไม่ได้เย็บลงมา เพื่อให้ตะเข็บที่เย็บอยู่ด้านใน ทำเช่นนี้ทั้งสองข้าง นำส่วนประกอบของดอกไม้และสายเชือก พร้อมกระดิ่งมาประกอบกัน โดยวางดอกไม้ตามตำแหน่งที่ต้องการ เย็บดอกไม้ติดกับเชือก แล้วนำกระดุมอีกอันมาเย็บเกสรอีกด้านเพื่อปิดรอยต่อ หากไม่ใช้กระดุมสามารถใช้อย่างอื่นที่มีอยู่มาแทนได้ นำผลงานที่ได้ไปผูกติดกับพวงกุญแจที่เตรียมไว้ ก็จะได้พวงกุญแจดอกไม้เพิ่มคุณค่าที่สวยงาม